แป๊บนึงนะชาร์จก่อน โอเค สวัสดีอีกครั้งนะคะทุกคน ชื่อ Ueda Nora นะคะ เกิดวันที่6ใช่ปะไม่ได้เขียนวันที่ผิดวันที่ 6 เดือน 12 นะคะวันที่ 6 เดือนธันวา แล้วก็ความสูง 168 ซึ่งรับรองและรับประกันได้เลยว่าสูงที่สุดในบรรดา member ของ <laughs> Telody Project นอร่าเป็นตัวแทนของแร่เอพิโดตหินแร่แห่งการดึงดูดค่ะ Special Skill ก็ นอนอย่างยาวนาน ไม่มีอะไรไม่มองจากนั้น เป็นคนที่รักการนอนอย่างแท้จริง แบบไม่มีอะไรมาขวางกั้น มันดีจริงๆนะ ต่อไปก็พวก fan name ตอนแรกก็ว่าจะปรึกษาทุกคนว่าจะเอาหมอนเน่าไหม เผื่อแบบว่าทุกคนไม่ได้อยากชอบหมอนเน่า ทุกคนมีความคิดว่าไงบ้าง ส่วนตอนแรกแบบว่านอร่าไม่มั่นใจก็เลยเขียนคำว่าหมอนเน่ามาก่อน เพราะว่าเรียกไปแล้วมันก็น่ารักดี เพราะว่านอร่าชอบนอนใช่ไหม แล้วนอร่าก็จะชอบกอดหมอน ก็เหมือนได้กอดทุกคนเอาไว้ ก็เลยเรียกว่าหมอนเน่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โอชิมะจริงๆของทุกคนในของเทโรดี้อ่ะจะมีตัวรูป gem ในชื่อตัวเนี้ยในชื่อโอชิมะมันชื่อว่าอาเจมทุกคนก็เลยจะตัดสินใจว่าจะใช้เหมือนกันหมดแล้วค่อยเปลี่ยนตัวอีกอันนึงทีหลัง เพราะว่าโอชิมะมันจะมีสองคนละสองอันใช่ไหมล่ะ ของเราก็จะเป็นง่วงนอนนี่แหละ เพราะว่า <laughs> ทุกคนก็น่าจะรู้มันดี มันดีจริงๆนะ พวกไลฟ์ก็จะเป็น Nora_live รู้สึกว่าจะมีแค่ไลฟ์นะที่ Nora ตั้งเป็น underscore ไว้ที่เหลือก็จะเป็น FA Nora FA Nora MLD ก็คือ Nora Melody เอาไว้แบบร้องเพลงถึงจะไม่ค่อยบ่อยก็เถอะ ใครอยากวาดเลดหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ลองเสนอมาได้นะ แบบว่านอร่ายังไม่ได้คิดชื่อแท็ก นอร่าเป็นสายมูอย่างแท้จริงหรือเปล่าวะ นั่นแหละ ชอบดวงจันทร์ พลังดวงจันทร์ ชอบแม่มด เกม ต้องเป็นเกมที่รักเราแล้วเรารัก เรารักบางทีมันก็ไม่ได้รักเรา ซึ่ง
No, no, no.
หัวข้อต่อไปก็จะเป็นแมวนอร่าจริงๆชอบสัตว์ทุกชนิดนะ ยกเว้นไอ้เจ้าตัวนี้ ลองนึกถึงสภาพเวลามันบินนะ มัน เรื่องของ dislike อย่างที่บอกไปนอร่าชอบตรงไหนวะนอร่าเกลียดผี ไม่ใช่เกลียด คือกลัวแบบขนหัวลุก คือแบบไม่เอาเลยจริงๆอ่ะนอร่าไม่ชอบกินผัก แต่ก็กินได้ ไม่ได้มีปัญหา แต่สิ่งที่นอร่ามีปัญหาคือกระเทียม ซึ่งไม่รู้ว่ามันนับว่าเป็นผักหรือเปล่า แบบว่าเรียกว่าแพ้กระเทียมดีไหมอ่ะ ด้วยความที่เราไม่กินตั้งแต่เด็ก แต่พอแบบว่าพอเข้าปากแล้วรับรู้ว่านั่นเป็นคือเนื้อกระเทียมอ่ะแบบนอร่าจะเป็นแบบเกิดการ anti ขึ้นมา anti ขึ้นมาในตัว แบบว่าไม่เอา ไม่เอากระเทียม ทุกคนแบบเปิดป้ายประท้วงแล้วเราแบบไม่เอาไม่เอานอร่าในตัว ก็เลยแบบว่าต้องคายออกมา แล้วก็ข้อสุดท้ายคือ มีเตียงและเก้าอี้ที่ทำให้ไม่ปวดหลัง ซึ่งนี่เป็นข้อสำคัญมากที่นอร่ามาอยู่ตรงนี้ แล้วก็คอนเทนต์มาพูดถึงคอนเทนต์กัน คอนเทนต์หลักๆก็จะเป็นช่องเล่นเกมเนาะ แล้วก็เรื่องการคอนเทนต์หนึ่งก็คือจะ chatting หรือพวก free talk อะไรอย่างเงี้ย การมานั่งคุยเนาะแล้วอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรู้อะไร ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นให้ช่องแชทเนี่ยสอน ต่อไปเป็นการขอบคุณ ขอขอบคุณป๊าป๊าหม่าม้านะคะหม่าม้าก็คือคุณซี สามารถไปติดตามได้นะคะมาม่าเป็นคนที่วาดนอร่าขึ้นมาเองค่ะ ส่วนขอบคุณคุณป๊าป๊าอาโอโซลาสุกายนะคะ หรือคุณสกายที่ rig โมเดลขึ้นมาให้ ใครสนใจที่จะอยากมีโมเดลเป็นของตัวเองหรืออยาก rig ก็ไปปรึกษาป๊าป๊ากับมาม่าของโนราได้นะคะ อยากให้ทำเสียงอาร่าเหรอ ได้นะ เออเหรอเหรอแบบนี้ปะ ไม่เหมือนเราปากกา ก็บอกว่าไม่ใช่ไงเรา ทุกคนก็บอกว่าไม่ดูดมาหมายถึงไม่ดูดเสียงมา ไม่ได้ไปดูอย่างอื่น ยินดีที่ได้รู้จักนะคะเวดานอร่าค่ะ เรียกนอร่าหรือโนราก็ได้ที่ไม่ใช่สาวโนรา
君のと
ทุกคนต้องสงสัยแล้วว่านางนี้มันไม่ใช่ผู้หญิงแน่นอน แน่นอนว่าหน้านี้อาจจะไม่ได้ใส่แต่เป็นผู้หญิงแบบ100%นะคะ เป็นผู้หญิงจริง ๆ ค่ะ แบบว่าไม่มีฟักแฟงแตงโมอยู่ข้างล่างจริงๆ Hi everyone ภาษาอื่นคือโนน่าพูดได้แค่แบบพื้นฐานไม่ได้พูดได้ มันเป็นคำศัพท์อะแบบว่าจะมีภาษาอื่นก็คือ นึกว่าหาเงินซื้อน้ำยาหน้าอกคุณมือบ้านที่อยู่สี่แยกเหรอไม่ใช่บ้านไม่ได้อยู่สี่แยกแค่เปรียบเปยเหมือนว่าเวลารถมันผ่านนะเสียงมันเหมือนแบบเราไปนั่งไลฟ์อยู่กลางสี่แยกเฉยๆคือไลฟ์ของเราอะสูง10 เซนค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณสำหรับ donate อีกวันนี้ด้วยนะแอะ เละกัดลิ้นเองพูดไม่รู้เลยอย่ากัดลิ้นเองอีก
ありがとう。